เฮ้ย มึงหลับกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาจริง <laughs> เออเว้ย สงสัยพระทานนี้จะง่ายอย่างที่คิดครับ กล้องยัง เออ เอ้ย อะไรวะ สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ก็อยู่เกม Five Nights at Freddy's หรือ ห้า คืนที่ Freddy นั่นเองครับ เรายังคงติดอยู่ที่เกมนี้อยู่ <laughs> จาก part ที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มอีกอย่างครับว่าถ้าเราไม่เห็นมันที่ไหนเลยในกล้องเราต้องมาสงสัยที่ห้องเราที่เราอยู่แล้วครับ ว่ามันจะมาอยู่ที่นี่ไหมแล้วก็เตรียมปิดประตูครับ ผมก็มัวแต่จะดูแต่ในกล้องครับ เลยลืมคิดตรงจุดนี้ไปโอเคงั้นเราจะมาเริ่มที่คืนที่สองกันใหม่ มา โอเค ถ้ามี continue แบบนี้ก็อาจจะจบได้ครับ <laughs> ถ้าต้องเล่นใหม่ทุกครั้งที่พลาดอะไรอย่างเงี้ย มันจะลำบากเอ้า แต่ว่าคืนที่สองนี่คึกนะ จาก part ที่แล้วเห็นไหมครับ คืนแรกนี่แม่งหลับกันหรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอถึงที่สองปุ๊บนี่ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเหลือเกิน อืม โอเค อ้าวไม่มีใครโทรมาเหรอรอบนี้ งั้นก็ทำงานเลยกัน อืมงานงานงานตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรครับ กดเล่นไปก่อน กดทุกห้องแล้วก็วนมาที่ห้องเดิม แล้วก็กดมาทุกห้องแล้วก็วนมาที่ห้องเดิม กดเข้าไป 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 ผมไม่รู้ว่าปัจจัยอะไรจะทำให้เวลามันเดินเร็วขึ้นนะหรือว่ามันจะมีเวลาที่ตายตัวของเวลาในเกมแล้ว หรือว่าขึ้นอยู่กับการกดกล้องของเรา ผมไม่แน่ใจนะ เพราะถ้าอยู่เฉยๆแบบนี้ พลังงานก็เสียไปเนาะ แต่เวลาก็ อ่าโหยมาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเหรอเฮ้ย รีบเหรอ ถ้าทางจะยากครับถ้ามันมากันตั้งแต่เที่ยงคืนเงี้ย โอ้โห รอบนี้มันหันมาเลยครับ แล้วหายไปอีกสองตัวครับ เฮ้ย คืนนี้มึงทำงานกันเร็วจังวะ <laughs> ทีละตัวก็ได้มั้ง ไก่กับกระต่ายอ่ะ เฟรดดี้ยังอยู่ครับ และยังหันมาด้วยนะ ปกติไม่หันมาอย่างนี้ ไก่กับกระต่ายออกมาแล้ว กระต่ายอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย ถ้าไม่เจอที่ผม โอเคครับ อยู่นี่ หวัดดี อยู่ตรงนั้นไปนะ อย่าออกมานะ โอ้โห อันนี้หมีไหมเหรอ ออกมาแล้วเหรอ เอ้ามันก็ยังอยู่นี่ มันมีกี่ตัวกันแน่วะ <laughs> ไอ้ตัวนี้มัน มันมีหมาหมีไก่กระต่ายป่ะครับ น่าจะมีสี่ตัวแล้วมั้ง เนี่ย แต่นี่ก็มีแค่สามตัวนี่ หมีไก่ กระต่าย อืม มันมีแค่หมีไก่กับกระต่าย แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีทั้งสี่ตัววะ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ตัวอะไรวะ กระต่าย อันนี้กระต่ายหรืออะไรวะ ดูไม่ค่อยออกเลยครับ หน้ามัน อ้าว หันกลับไปแล้ว เออ เมื่อกี้ขอบคุณที่ทักทายนะ ไก่ยังอยู่นะ โอเค อันนี้ก็ยังอยู่ อืม ทั้งสามตัวยังคงอยู่ในการควบคุมของเราครับ ตัวที่สี่ยังไม่ออกมา มันมีสี่ตัวเลย โอเค ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วครับ โอเคหายไปแล้วครับไอหมาผมขอเรียกมันว่าหมากันหมากระต่ายไก่ ถ้าผมไม่เจอมันในกล้องไอ อีตัวหนึ่งอะ โอเคเฮ้ย ออกมาดูไม่ทันครับ เฮ้ย ผมก็เห็นมันไม่ ไม่อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะดูทุกกล้องให้แน่ใจก่อนไงว่ามันจะไม่อยู่จริงๆแล้วผมจะค่อยกลับออกมาปิดประตู แต่กลายเป็นว่าผมกลับมาปิดประตูไม่ทัน ปัดซบเอ้ยเก็บเอาไว้อีกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยไอ้พวกนั้นมันก็ทำงานกันเร็วไปไหมเนี่ยเที่ยงคืนปั๊บออกมากันสามสี่ตัวมึงรีบกันเหรอถามจริงเอาใหม่ครับ <laughs> ยังไม่จบ part นี้ง่ายๆครับ มันต้องผ่านคืนที่สองไม่ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที จบ part นี้เราผ่านคืนที่สองแล้วกัน ไม่รู้จะผ่านได้ป่ะนะ <laughs> เมื่อไหร่ตามอารมณ์ของมันป่ะครับบางวันมันก็ขี้เกียจแน่นอนหลับสบายไม่ยอมออกมาหลอกเรา พอ อย่างเมื่อกี้ ขยันเหลือเกินออกมาตั้งแต่เที่ยงคืน ใจเย็นก็ได้ไม่รีบ <laughs> นะ ผมไม่รู้ด้วยเดี๋ยวว่าปัจจัยมันอะไรก็อย่างที่บอกครับผมอยากจะรู้จริงว่าอะไรคือทำให้เวลามันเดินเร็วขึ้นผมจะทำแต่อันนั้นตลอดเลย ตอนนี้ผมกดแรนดอมกล้องไปเรื่อย อะไรทำให้เวลามันเดินว่า จะแปลว่า วันนี้ไม่มีโทรศัพท์เลยเหรอ ผมไม่ต้องกดมูดอะไรเลยนะก็ดี โอเค นิ่งไว้โยม ผมจะกดกล้องเรียงไปตามลำดับ จากนั้นก็จะวกกลับมา แล้วก็เก็บ แล้วก็เปิด แล้วก็กลนไปใหม่ เวลามันก็ พลังงานยิ่งใช้เปลืองครับแต่เวลาไม่ได้เดินเร็วขึ้นเลยนะ ก็จะเป็นเวลาในเกมจริงๆ ถ้าเป็นเวลาเวลาในเกมจริงๆผมก็จะเก็บอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่เฉยๆรอให้มันผ่านไปผ่านไป ไม่น่าใช่และอะไรเป็นปัจจัยว่า ก็ยังไม่ผ่านตีหนึ่งนาทีเนาะ เอ้ยเพราะยิ่งกดเปลี่ยนช่องไปมันก็ยิ่งกินพลังงานป่ะผมเลยไม่อยากจะกดเร็วมาก โอเคตีหนึ่งแล้วทำงานกันยังโอเคหายไปครับ เฟรดดี้นั่นหันมาหันมาทำไม ไก่หายครับ โอเคหิวเหรออ่ะตามสบายนั่งกินดีๆมาบอกกูด้วย ค่อยว่ากันอีกที เอาแล้วครับ กล้องเจ๊งแบบนี้แปลว่า ผมขอเก็บก่อนแล้วกันถ้ากล้องมันเจ๊งเพราะว่ามันจะกินพลังงานไปถ้าเกิดเรา หาอะไรไม่ได้ แป๊บหนึ่งโอเคมาแล้วมั้งยังอีกเหรอ เก็บอีกที มายังโอเค ยังมีแค่ไก่ครับ ไก่ไปไหนแล้ว โอเคครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ห้องน้ำ restroom อ๋อ แดกปุ๊บขี้ปั๊บเลยเนาะ เจริญอาหารดี ขอให้โตไวๆนะอีสาด <laughs> ทุย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ มันยังอยู่ที่ restroom ครับ ผมกล่าวว่าถ้ามันมาอยู่ข้างห้องเนี่ย สี่ห้องรอบๆข้างห้องผมเนี่ย ผมจะเริ่มมาดูที่ห้องผมไง แต่เมื่อกี้มันอยู่ห้องนี้แล้วก็แวบมาอยู่ห้องผมเลยอะ ผมเลยเริ่มจะกำหนดไม่ได้แล้วสิว่าจะต้องหันมาดูที่ห้องผมตอนไหน สงสัยต้องกลับมาเช็คเป็นพักๆครับ อ่าโอเค หายไปอีกตัวแล้ว กระต่ายโอ้ พังอีกแล้ว อืม ตอนนี้กระต่ายกับไก่ออกมาแล้วครับ พลังงานเหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตีสอง กำลังดีมั้งผมว่า กล้องมายัง โอเค ไก่ยังคงขี้ไม่เสร็จ อ่าฮะ แล้ว กระต่าย อีเฮ้ยว่าแล้ว อะไรวะ ผมได้ยินเสียงมัน มึงรีบไปไหนเนี่ย เรือผมจะต้องเช็คห้องผมตลอดเวลาเลยวะ ถ้างั้นน่ะ ไม่งั้นมันโผล่ออกมาแล้วก็ฆ่าผมไปแล้วเนี่ย เว้ย มาอีกทีดิ อืม ให้มันได้อย่างงี้สิ ใส่เวลาเก็บกล้องทุกครั้งผมต้องมาเช็คเปิดไฟเช็คทุกครั้งนั่นแหละ ไม่งั้นไอ้หานี่โผล่มาแบบไม่รู้เรื่องเลย ไอ้กระต่ายมันก็เพิ่งออกมานะ ออกมาปุ๊บมันก็หลอกผมปั๊บเลยเนี่ย เฮ้ย ให้มันได้ ทำไงดีเนี่ย โอเคครับ ผมจะเช็คทุกครั้งหลายๆรอบแล้วกัน คอยเปิดไฟเช็ครอบห้องว่ามันมี ถ้ามันออกมาปุ๊บผมจะเริ่มเปิดไฟเช็คทุกครั้งที่ผมเก็บกล้อง โอเค อย่างนั้นน่าจะป้องกันได้ หาพวกนี้นี่แม่ง มึงวาร์ปทำไมวะ มาเป็นระดับห้องๆดิ โอเค ทำงานเร็วแล้วใช่ไหมแม่งเอ้ย เที่ยงคืนเองเนี่ย โอเค เก็บกล้องเปิดครับ เก็บกล้องทุกครั้งเปิดไฟรอบห้องเช็คความเรียบร้อย โอเค โอเค ตัวอะไรมากระต่ายออกมาแล้วครับ กินข้าวไหม ไม่อยู่ โอเคครับ มาอยู่ที่หลัง stage อืม เมื่อยอ่ะ ไปยืนแล้วเมื่อยใช่ไหมโอเค ให้พักแป๊บหนึ่ง อีกแล้วครับ ทำไมพวกเองทำงานเร็วอีกแล้ววะ โอ้โห ทำงานช้ากันยังไม่รอดเลยเนี่ย เออ เอาเก็บกล้อง เก็บกล้อง เช็ค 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 เช็คดูทางเก็บกล้องครับ เพราะมันวาร์ปได้ ผมไม่ลืมแล้ว โอเคนะ โอเคครับ ไก่ออกมาแล้ว นี่เที่ยงคืนเองเฮ้ย รีบกันเหรอ ไก่ เออ กระต่ายหาย เดี๋ยวเอ้ย อย่า อย่า กูเช็คเลย ไม่เห็นปุ๊บกูเช็คเลย อย่านะ อย่านะ โอเค เช็คก่อนแล้วค่อยหาว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้ว โอเคกระต่ายไอ้นี่กระต่ายใช่ไหมตกลงมันคือกระต่ายใช่ไหมอืมโอเคผมจะได้คิดว่าไอ้ตัวนี้คือกระต่าย เพราะว่าไม่เห็นหูมันแล้วดูไม่ออกว่าเป็นกระต่ายหรืออะไรปะ โอเคนะกระต่ายอยู่ตรงนี้ไก่อยู่ตรงนี้ ตีหนึ่งแล้วครับ หวัดดีเอาไม่หันมานี่หว่าอืม <laughs> มืดๆแล้วมองยากยาก ยังอยู่กันนะอืม ถ้ากล้องเลือนปุ๊บผมเก็บกล้องแล้วก็ส่องข้างทางเลยอืมเพื่อจะดูเช็คว่ามันจะแวบมาที่ข้างห้องผมหรือยัง โอเคคิดแผนรับมือขึ้นเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็คิดแผนรับมือมันขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไรครับผมจะค้างอยู่ตรงนี้จนกว่ากล้องมันจะเลือน นะหันมาปะวะ ยังนะ <laughs> จะเริ่มหลอนไปเองแล้ว หรือเราต้องเก็บกล้องก่อนวะถึงจะเปลี่ยน ผมต้องเก็บก่อนครับโอเคเก็บเก็บเก็บเช็คเช็คเช็ค ยังไม่มีใครโอเคไปปิดสิเปลืองเปลือง จึ๊กจึ๊กโอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับตอนนี้ อืม อืมกินกันนานจังวะ <laughs> ไอ้นี่ก็จะยืนทำอะไรตั้งนานเนี่ยฮะ แล้วเวลาก็ไม่ผ่านไปสักทีเนี่ย <laughs> ตีสองสักทีสิเฮ้ย ตีสอง ตีหนึ่งนานแล้วโอเค เก็บเลยครับตีสองปุ๊บเช็คเลยอ่านั่นกูว่าแล้วปิดประตูแม่งเรียบร้อยครับ ปิดประตูไว้ครับแล้วก็ไปเช็คว่ามันไปยัง ไปยังวะ เอาเฮ้ย ไปดิ โอเคเปลี่ยนห้องนะครับเพราะว่ามันน่าจะไปแล้วแหละเปิดประตูกัน โอเคโอ้ใช่ครับเนี่ยครับวิธีการรับมือพอเห็นมันปุ๊บเราต้องปิดประตูครับแล้วก็ เช็คกล้องเพื่อ ดูว่ามันไปแล้วหรือยังแล้วก็เปิดประตูครับเพื่อที่จะทำให้ไม่กินพลังงานจนหมด ผมรู้วิธีรับมือมันแล้ว แน่อยู่ข้างๆห้องนี่เลยครับติดกับห้องผมเลยแน่เข้าไม่ได้ดิมึงทำมาเลยห้องโกดอยกูรู้วิธีรับมือแล้วเว้ย อย่าได้แดกครับรอบนี้ หันมาปะเนี่ย อืม ไม่เห็นว่าจะเหล่ทำไมเนี่ย ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยยายาไม่แดกแล้วครับ ไก่ไก่ยังอยู่นะ โอเคแล้วตอนนี้เรารับมือกับแค่สองตัวยังพอไหวอยู่ หายอีกแล้วเหรอเฮ้ยเก็บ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  ส่องเลยส่องเลยมันมายัง นั่นไงปิดอืม ปิดแล้วส่องครับ ปิดแล้วเปิดห้องครับเพื่อที่ว่ามันจะไป ไปยังวะ โอ้โปสเตอร์นี้มันเปลี่ยนไปเปล่าครับ ตอนแรกมันเป็นหมีไม่ใช่เหรอ เอ้ย มาไงวะเนี่ย เอาแล้วแล้วทำไงอะมึงเข้ามาอย่างนี้ ชิบหายแล้วเปิดเปิดเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน เอ้ามึงยังอยู่อีกเนี่ย แล้วก็ทำไงวะเนี่ย ถ้ามึงเข้ามาแบบนี้แล้ว แหม่ น่าเสียดายนะครับ หมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ <laughs> ทำไมทีมเพลงนี้มันน่ารักจังวะ ผิดกับตัวเกมแล้วก็หน้าตาของไอ้พวกนี้มากเลย <laughs> โอเคครับ หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วก็สามารถทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะ จะเป็นทั้งตัว demo แล้วก็ตัวซื้อแบบ Steam เลยครับ โอเค ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้ดูอีกรอบ รักษาสุขภาพหวัดไม่ดีนะครับ ตึงตึงตึง